สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอ๊อดฅนอิสานพากินพาเที่ยว มื้อนี้ผมจะพามาเมืองเขียงตะคุ้ยนะครับเฮ้ยเขียงลุงสวัยครับผม
ครับ
มื้อนี้ว่ามีน้องงัวครับเนี่ยน้องงัวบักใหญ่เลยบักเอฟเลยครับเนี่ย มื้อนี้ผมจะพามาเอาไอ้น้องงัวไปเฮ็ดกินนะครับ ตามมามื้อนะครับว่าเขาจะไปเฮ็ดหยังกินกันดี นี่นะครับเขียงของลุงสวัยครับสดสุมือนะครับงัว ไอ้ปกติเขาเอิ้นไข่ยังมันนี่
ไอ้สา
โอ้ไข่สาไปแล้วครับเบิ้ง หลายเลยครับ เลยครับ ขั้นแรกเขาก็นำน่องงัวนะครับเอามาต้มก่อนนะครับอันนี้ครับ
สุดยอด
อันนี้ต้มใส่น้ำฝนก่อนนะครับเพราะสุกแล้วเขาจะนำมาหั่นครับ
โอ้หลายเลย
พอเขาต้มน้ำแล้วเนี่ย เขาก็นำนี่ครับพวกข่าตะไคร้พวกพริกแดงพวกหัวหอมเนี่ย ไปต้มกับน้ำเก่าเขาที่เขาต้มไว้ครับ กะว่าน่องงัวเขาสุกแล้วเขาก็ไอ้ตักออกก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยว
ไงได้ครับเนี่ย
ได้บ่ล่ะ
เอาครับ อู้ แขนน้ำต่ำเลย
แขนแล้ว
อือมือเจ้าเหรอครับ น้ำเก่าเขานี่บ่ต้องเอาทิ้งเด้อครับเขาเอาข่าตะไคร้นี่ที่เขาเตรียมไว้นี่เทลงไปเลยครับ
น้ำ
ต้มน้ำไว้เนี่ยเขากับมานี่นะครับ มาไอ้หั่นพวกน่องงัวนะครับเนี่ยโอ้นี่ครับกำลังไอ้ไข่สาเขาเนี่ย นะครับ โอ้ขนาดสองโลนึงแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยแต่มันต้มทั้งหาโลนี่ตายอีกเดียว
<laughs> กินเครื่องบาทกินเครื่องบาทมันใหญ่
หลายแห้งอืม น้องว่าตัวนี้โอ้ยหากว่าต้มทั้งเบิดนี่กินเบิดหมู่บ้านนี้เดียวเขาว่า
แซ่บ
อืม เขารอให้เดือดก่อนนะครับค่อย เสร็จเลยนะครับเนี่ยเขากับมาไอ้เติมผักนะผม
เออ
ปรุงเครื่องนะผมเนี่ย
โอ้ยนัวครับว่ะ
เว้ยสุดยอดแล้วสินะ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับมีคลิปอย่างนี้ดีผมจะนำเสนออีกนะครับผมคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ